สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยน น้ำมันเบรกนะครับ ของ Civic FB MT นะครับ ปี 2012 อุปกรณ์ก็จะมีนะครับประแจแหวนข้างปากตายเบอร์ 8 นะครับ แล้วก็ชุดแวคคัมสำหรับดูดน้ำมันเบรก ขั้นตอนแรกก็ เปิด หม้อน้ำมันพักน้ำมันเบรกนะครับ อันนี้ผมจะเช็ค เปอร์เซ็นต์ความชื้นนะครับ ตัวนี้เกินครับขีดแดงเลยครับ จากนั้นก็ทำการดูด น้ำมันเก่าออกให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ถอด แผ่นกรองออกนะครับ เพื่อจะดูดน้ำมัน บริเวณด้านล่างนะครับ จากนั้นก็เช็ด คราบ ออกให้หมดนะครับ เติมน้ำมันใหม่ลงไป ให้ถึงขีดแม็กนะครับ จากนั้นเราก็ จะไล่ที่ล้อหลังนะครับ โดยผมจะเป็นล้อขวานะครับ ใช้ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์ 8 นะครับ แล้วก็ สวมท่อสำหรับเครื่องแวคคัมนะครับ ดูดน้ำมันเบรก โดยล้อหลังเราจะดูด ให้น้ำมันลดจนถึงต่ำสุดประมาณ 2-3 รอบนะครับ จนกว่าน้ำมันจะใสนะครับ เมื่อน้ำมันใสได้ที่พอใจแล้วก็ขันล็อก น็อตไล่ลมได้เลยครับ อันนี้แค่ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ปิดจุกนะครับ แล้วก็ ส่วนล้อหลังขวาหลังซ้ายก็ทำคล้ายๆกันครับ อันนี้เราจะไปล้อหน้าครับ ประแจเป็นแค่ปากตายเบอร์ 8 เหมือนกันครับ เสียบ สายยางเครื่องแวคคัมครับ แล้วก็ดูด ล้อหน้าจะอยู่ที่ ลดประมาณ 1 ครั้งนะครับ 1-2 ครั้ง แล้วแต่ ความใสของน้ำมันนะครับ เมื่อได้ที่ก็ปิดนะครับ ครับแล้วก็ปิดจุก กันฝุ่นกันน้ำขังนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น แสดงการดูดนะครับ ก็คือผมจะปล่อยให้มันลดลงไป แล้วก็เติมนะครับ นี่ครับก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ ต้อง ระวังอย่าให้ น้ำมันแห้งนะครับข้างบน เพราะอาจจะมีอากาศเข้าไปในระบบ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ปล่อยให้ลด จากนั้นเราก็จะเติม ใส่แผ่นกรองนะครับ แล้วก็เติมน้ำมัน ให้ได้ขีดแม็กนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ